กราบสวัสดีครับ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาช่วงเย็นๆนะครับ เราก็มองไปทางทิศตะวันตก พอมองเห็นแสง ดวงอาทิตย์อยู่บ้าง เพราะว่าเมฆฝน บดบังไว้ เนี่ยฮะ ท่านสังเกตดูว่าเมฆฝนลอยต่ำนะครับ แน่นอนครับ ผมคิดว่าตกแน่นอน ก็เลยจะเก็บบรรยากาศช่วงเย็นๆไว้เป็น ของฝันของฝากไว้กับ เอฟ ซี นะครับผม นี่ฮะ เมฆครึ้มเลยนะครับผม ลอยใกล้เข้ามาแล้วลอยใกล้เข้ามาในตัวในตัวเอ่อ แอเรียที่ผมอยู่พอดี นี่ฮะ ก็ แสงของ กล้องก็คงจะชัดเจนนะครับ นี่ฮะก็เลยจะเก็บบรรยากาศให้ท่านดูว่า ครับ ที่ยืนอยู่ก็ตรงเป็นเป็นแปลงข้าวหอมมะลิ ข้าวนาปีนะครับ ก็กำลังสวยงามทีเดียว นี่ฮะ ก็จะเก็บ เป็นของฝันของฝากครับ ใครที่อยู่ในกรุงเทพหรือต่างประเทศก็ เห็นทุ่งนาก็คงจะ คิดถึงบ้าน แล้วก็ทำให้ สดชื่นนะครับเพราะว่าอากาศช่วงนี้ ก็ไม่ร้อน นะฮะก็เลยจะเก็บภาพไว้ให้ดู ครับ ชาวนาเสร็จธุระก็เดินทางกลับกันครับ สมัยนี้มีรถ จักรยานยนต์นะครับรถยนต์รถไถ ถนนหนทางก็ถือว่าอยู่ใน อยู่ใน สภาพที่ดีนะครับ ท่านสังเกตดูฮะแสงอาทิตย์เริ่ม จางหายไปแล้วเพราะว่าเมฆฝนมาบังไว้ นี่ถ้าตกก็คงจะหนักครับ นะนะ นี่ของท้องฟ้าให้ท่านดู ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับผม